ตอนถ่ายอะก็ไม่ไม่ได้เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นนะคะ อาจจะด้วยพอเอาไปไปแต่งภาพอะไรเงี้ยมันก็เลยดูตุ้มขึ้นมา แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีเหมือนเดิมอะ
ประกาศก่อนนะคะ Mazda สามสองหนึ่งหนึ่ง
ดูตู้มากที่สุดที่เคยถ่ายไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะคะ Toyota Vios หนึ่งเก้าศูนย์สาม
feedback เป็นไงบ้างคะ
นะคะรบกวนมาติดต่อนะคะรถขวางนะคะเดี๋ยวต้องขึ้นเครื่องนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะรบกวนนิดนึงนะคะ
ก็ ก็คนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออดู ดูเปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่จะเห็นหนังสือจะ โอ้โห
Mazda สามสองหนึ่งหนึ่ง
แสดงแสดงว่าที่ดูเนี่ยคือของจริงไม่ได้เสริมไม่ได้อะไร
Toyota Vios หนึ่งเก้าศูนย์สาม
ไม่ไม่ไม่ก็ใช้วิธีดัน
นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋
เอา
เออเหมือนเหมือนหลายๆคนบอกว่าเราจะปรับภาพลุคภาพลักษณ์ให้เป็นแบบนั้นแล้ว
อ เอาดีทางเซ็กซี่
เออ
หนูไม่มีอะไรให้ปรับเอาจริง ๆ แล้วมันก็อาจจะด้วย ด้วยเราดันด้วยแล้วก็อาจจะด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกช่วย
และเรื่องนี้เป็นครั้งเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับสำหรับการถ่ายเซ็กซี่
ค่ะ เออจริง ๆ ตอนที่ถ่ายอย่างที่จะบอกมันไม่ได้เซ็กซี่อะไรเลยอ่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมันคือการถ่ายเซ็กซี่อะไร
ติดใจไหมคะที่ดูมีติดใจไหมคะ
ก็เฉยๆค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
ก่อน ก่อนไปถ่ายมีแบบไปปรับตัวเองให้เซ็กซี่มากกว่าเดิมไหมคะ
ไม่ไม่มี <laughs> ไม่มีก็ปกติ เพราะว่าตอนที่ถามตอนที่คุย concept พี่เขาก็บอกว่า ก็เป็นชุดแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมาแล้วก็เออมันมันก็ present เออเป็นเสื้อชั้นในของแบรนด์แบรนด์นั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใสๆแต่ก็ตุ้มอยู่เหมือนกันนะคะ
เออใช้วิธีดันเอาอย่างที่บอก
จะมีเซ็กซี่กว่านี้ไหมคะ
ไม่ไม่มีกว่านี้แล้วค่ะ
ชุดว่ายน้ำนี้รับไหม
ไม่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 ค่ะ เดี๋ยวจะโดนค่ะ
ต้องคอยใจคุณแม่ไหมครับ
คุณแม่ไปด้วยค่ะ
ไม่มีขัดใจใครนะพ่อแม่
ไม่ไม่ไม่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ว่าก็
แต่ว่าคุณแม่สแกนก่อนใช่ไหมก่อนที่จะใส่
คุณแม่ก็อยู่ด้วยตลอดอะไรเงี้ยแต่กางเกงอย่างมันสั้นแม่ก็จะแบบ
ดึงให้อะ
เออ
อะไรเงี้ยจะมีการส่งซิกนิดนึง
เรียกว่าคุณแม่คุณแม่สแกนทุกงานก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็พอใจเนอะกับลุคนี้
ก็ ถ้าถ้าเอาจะเห็นหนังสือจะก็เฮ้ยมันดูเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดอะ
กระแสเรียกร้องอยากให้เราถ่ายอีกนะคะ
โอ้โหถ้าถ้าถ้ากว่านี้คงไม่ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะจะจะ